อ่ะเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันพุธที่ยี่สิบสองตุลาสองห้าหกแปดเบิ่งผลลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ยี่สิบ สามตัวบนมันออกกัน สี่แปดศูนย์ล่างก็คือเจ็ดสี่นี่พี่น้อง ของคนฝั่งโขง หลุดมัดเนาะพี่น้องเนาะ หลุดหมดได้พี่น้องได้บ่เขา ให้เก้ากับหกบ่เขาบ่มี เพราะว่าเลขวินบ่มีเจ็ดเนาะพี่น้อง เลขวินบ่มีเจ็ดจับคู่ก็มีแต่ หกสี่เก้าสี่เนี่ยเห็นบ่ หกสี่เก้าสี่เลขมันออกเจ็ดสี่แบบนี้ เลขวินบ่มีเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเลขวินบ่มีเจ็ด เอาบ่เขาพี่น้องแก้มือใหม่มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง คนฝั่งโขง เลขมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ มันพุธยี่สิบสองเด้อพี่น้อง <coughs> เอฟ ซี เฮาเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้เด้อ มื้อนี้สิไป แม่นวันพระบ่คันวันพระไปบ่ได้เด้ไปหาปู่อั่นธุดงค์ ปู่คันวันพระนี่ปู่สิบ่อยู่เด้ <coughs> ของปู่ธุดงค์ก็เข้าเก้าหกเด้ รัฐบาลไทย พี่น้องเฮาเข้ามาใหม่ก็ กดติดตามไว้เด้อ ปู่ธุดงค์เข้าเก้าหกเด้อ คนฝั่งโขง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หกเลขวิน หาตัวคือเก่า วิ่งบนล่าง ส่วนเลขวิ่งนะพี่น้อง เลขวิ่งนะเพิ่นสิจับตัวหน้าตลอด ถ้าพี่น้องมัก หนึ่งห้าหกก็จัดได้ได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นสิจับตัวหน้าตลอด เน้นสี่ เด่นสี่รองแปด มาเบิ่งสี่กับแปดตัวใดสิอยู่ตัวใดสิมา เพราะว่าเลขบนมันออก แปดศูนย์ล่างเจ็ดสี่นะ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกนี่แหละครับ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก เพิ่นให้ตัวกันตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ตัวกัน บางงวดก็ให้งวดก็บ่ให้ แต่ว่าก็อยู่ในชุดวินนั่นล่ะเพื่อพี่น้องมาจับ หนึ่งหก เพื่อพี่น้องมาจับนะ บางงวดก็ให้บางงวดก็บ่ให้ตัวกัน ส่วนเลขสามตัว เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ หก สองคู่สองหางเลขสามตัว ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นที่สี่หก แล้วก็แปดห้า บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้เลยเพิ่นบ่ได้ปักหลักได้บนล่างไปกลับ วันพุธที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกแปดลาวคนฝั่งโขง เลขวิ่งมีสี่มีแปดมีหนึ่งมีห้ามีหก ถ้าพี่น้องมัก หนึ่งห้า หรือว่าห้าหกกระจัดได้ได้พี่น้องมานำกันได้เพราะว่าเป็นเลขวิ่ง เพิ่นให้วิ่งสี่กับแปดเพิ่นเน้นสี่ จับคู่นี่ก็แม่นแปดหนึ่งแปดห้าแปดหก สี่หนึ่งสี่ห้าสี่หก ตกกันคือหนึ่งหก ส่วนเลขสามตัวนี่ เก้าแปดห้าศูนย์สี่หก เพิ่นเน้นแปดห้าแล้วก็สี่หก บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับผม ขอบคุณคนฟังโขงหลายๆคอยพี่น้องเฮ้ามันหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม